สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสายฝน แสนภัย เป็นเลขานุการคณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีตำบลห้วยโป่ง อำเภอโคกสำโรง จังหวัดลพบุรี คณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีตำบลห้วยโป่ง จะมีทั้งหมด เก้า คน ซึ่งแบ่งหน้าที่ความรับผิดชอบกันอย่างชัดเจน คือ นางสุมาณี เฮงสุโข หัวหน้าคณะทำงาน นางสาวสายฝน แสนภัย เป็นเลขานุการ นางบุญวรานันท์ ทองแถม ผู้ช่วยเลขานุการ นางเพ็ญจันทร์ แก้วดวงตา เป็นเหรัญญิก นางทิวา ยืนยั้ง ผู้ช่วยเหรัญญิก นางระเบียบ จันทปัญญา ประชาสัมพันธ์ นางสาวจันแรม เขียววิไล เป็นกรรมการ นางจินดา บัวสีทอง เป็นกรรมการ และนางวันชิตกมล หอมหวาน เป็นกรรมการ บทบาทหน้าที่ของคณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีตำบลห้วยโป่ง ดังนี้ หนึ่ง ฝ่ายเลขานุการ ทำหน้าที่ตรวจสอบความถูกต้องของโครงการของสมาชิกที่ยื่นขอกู้ยืมเงิน สอง ฝ่ายประชาสัมพันธ์ ทำหน้าที่สร้างความเข้าใจกับสมาชิกและประชาชนในพื้นที่เกี่ยวกับกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี และให้คำแนะนำและเป็นที่ปรึกษาของสมาชิก สาม ฝ่ายคณะกรรมการทำหน้าที่ประสานงานส่งเสริมและสนับสนุนการดำเนินงานของกองทุน และสมาชิกในเขตพื้นที่ของตำบลห้วยโป่ง สี่ หัวหน้าคณะทำงานทำหน้าที่ติดตามการดำเนินงานของกองทุน และสมาชิกในเขตพื้นที่ของตำบลห้วยโป่ง ห้า มีการประชุมคณะทำงานประจำเดือน เพื่อรายงานผลการดำเนินงาน ปัญหา อุปสรรค และการวางแผนของการดำเนินงาน ที่ตั้งของคณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีตำบลห้วยโป่ง จะตั้งอยู่บ้านเลขที่ ห้าสิบ หมู่ที่ เจ็ด ตำบลห้วยโป่ง อำเภอโคกสำโรง จังหวัดลพบุรี ผลการดำเนินงานของคณะทำงาน จะมีการรับสมัครสมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี โดยประชาสัมพันธ์ความร่วมมือจากผู้นำชุมชน ให้ประชาสัมพันธ์ทางหอกระจายข่าวชุมชน ประชาสัมพันธ์โดยการเข้าถึงครัวเรือน ประชาสัมพันธ์ตามตลาดนัดและโรงเรียน สมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ประเภทองค์กรของตำบลห้วยโป่งมีทั้งหมด สิบสาม องค์กร แบ่งเป็นคณะกรรมการพัฒนาสตรีตำบล หนึ่ง องค์กร และคณะกรรมการพัฒนาสตรีหมู่บ้าน สิบสอง องค์กร สมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ประเภทบุคคลธรรมดา จะมีทั้งหมด สองพันเจ็ดสิบสี่ คน จะมีลำดับขั้นตอนคือ ก่อนนำเสนอโครงการ คณะทำงานจะประชาสัมพันธ์ให้กับสมาชิก เพื่อสร้างความเข้าใจให้กับสมาชิกเกี่ยวกับการเขียนโครงการ ในเมื่อสมาชิกเข้าใจแล้วก็จะร่างโครงการขึ้นมาให้กับคณะทำงาน เพื่อให้คณะทำงานตรวจสอบความถูกต้อง การเสนอโครงการ หนึ่ง คณะทำงานร่วมกับสมาชิกจัดประชุมเพื่อให้สมาชิกนำเสนอโครงการ และคณะทำงานจะพิจารณาให้ความเห็นชอบโครงการ สอง คณะทำงานร่วมกับกลุ่มสมาชิก เสนอโครงการที่ประชุมคณะกรรมการการกลั่นกรอง และติดตามการดำเนินงานกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีระดับอำเภอ เพื่อพิจารณาให้ความเห็นชอบ สาม คณะอนุกรรมการระดับอำเภอ ประชุมพิจารณากลั่นกรองให้ความเห็นชอบโครงการ โดยสมาชิกเข้าร่วมประชุมเพื่อให้ข้อมูลแก่คณะกรรมการ ถ้าผ่านความเห็นชอบของอนุกรรมการระดับอำเภอ นำเสนอคณะทำงานขับเคลื่อนระดับจังหวัด ถ้าไม่ผ่านความเห็นชอบให้คำแนะนำให้กลับไปแก้ไขและนำเสนอข้อมูลใหม่ สี่ คณะทำงานขับเคลื่อนระดับจังหวัด พิจารณากลั่นกรองและให้ความเห็นชอบของโครงการ ห้า คณะอนุกรรมการบริหารกองทุนบทบาทสตรีระดับจังหวัด พิจารณาอนุมัติโครงการ การบริหารเงินกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ของตำบลห้วยโป่ง เมื่อโครงการของสมาชิกได้ผ่านการอนุมัติแล้ว คณะทำงานขับเคลื่อนก็จะลงพื้นที่ตรวจเยี่ยม ในการจัดซื้อวัสดุอุปกรณ์ตามโครงการของสมาชิก และให้คำแนะนำปรึกษาสร้างความมั่นใจให้แก่กลุ่มสมาชิก หลังการดำเนินงาน คณะทำงานขับเคลื่อนจะเข้าไปแนะนำการบริหารเงินจัดการรายได้ให้กับสมาชิก เพื่อให้สมาชิกได้ชำระเงินคืนตามกำหนดและไม่มีหนี้ค้าง เงินทุนหมุนเวียนจำนวน ยี่สิบแปด โครงการ เป็นจำนวนเงิน สี่ล้านสี่หมื่นสามพันเจ็ดร้อย บาท ประเภทเกษตรกรรม จำนวน หก โครงการ ประเภทพาณิชยกรรมและอาชีพบริการ จำนวน สาม โครงการ ประเภทคหกรรม จำนวน สอง โครงการ และประเภทหัตถกรรม จำนวน สิบเจ็ด โครงการ โครงการที่ได้รับการสนับสนุนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก จำนวน ห้า โครงการ โครงการที่ได้รับการสนับสนุนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จำนวน สี่ โครงการ โครงการที่ได้รับการสนับสนุนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จำนวน หก โครงการ โครงการที่ได้รับการสนับสนุนปี สองพันห้าร้อยหกสิบ จำนวน สาม โครงการ โครงการที่ได้รับการสนับสนุนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด จำนวน สอง โครงการ โครงการที่ได้รับการสนับสนุนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จำนวน ห้า โครงการ และโครงการที่ได้รับการสนับสนุนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จำนวน สาม โครงการ การเข้าร่วมมาตรการการลดอัตราดอกเบี้ยเงินกู้ และอัตราดอกเบี้ยผิดนัดกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ฉบับที่สอง และฉบับที่สาม มีสมาชิกที่มีคุณสมบัติและเข้าร่วมโครงการจำนวน หนึ่ง โครงการ การเข้าร่วมมาตรการชั่วคราว พักชำระหนี้ให้แก่สมาชิกลูกหนี้กองทุนพัฒนาบทบาทสตรี กรณีการแพร่ระบาดของโรคติดต่อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ฉบับที่หนึ่ง และฉบับที่สอง ลูกหนี้ที่มีคุณสมบัติเข้าร่วมมาตรการมี เจ็ด โครงการ เข้าร่วมจำนวน หก โครงการ และอีกหนึ่งโครงการไม่เข้าร่วม แต่ชำระเป็นรายเดือนไม่มีหนี้ค้างชำระ ผลงานเด่นของคณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ตำบลห้วยโป่งนะคะ คือด้ามไม้ลายและไม้กวาดดอกหญ้า ที่มานะคะ ชาวบ้านตำบลห้วยโป่งส่วนใหญ่จะทำการเกษตร ซึ่งหลังจากทางการเกษตรแล้ว อาชีพเสริมของชาวบ้านก็จะทำด้ามไม้ลายและไม้กวาดดอกหญ้า ซึ่งจะเป็นเอกลักษณ์ของตำบลห้วยโป่งที่ได้รับการสืบทอดมาจากปู่ย่าตายาย จนมาถึงปัจจุบัน การทำไม้ลายและไม้กวาดดอกหญ้านั้นทำให้ชุมชนมีรายได้เพิ่มมากขึ้น แต่กำลังการผลิตการทำด้ามไม้ลายและไม้กวาดดอกหญ้าของตำบลห้วยโป่ง ไม่เพียงพอต่อความต้องการของตลาด และยังขาดเงินทุนในการผลิต คณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนบทบาทสตรีตำบลห้วยโป่ง จึงเข้าไปส่งเสริม สนับสนุนและให้คำแนะนำกับสตรีในตำบลห้วยโป่ง เพื่อให้เข้าถึงแหล่งเงินทุนหมุนเวียนของกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี และนำมาประกอบอาชีพต่อไป จึงได้เกิดการรวมกลุ่มของสตรีในตำบลห้วยโป่ง เพื่อ ยื่นกู้เงินทุนหมุนเวียนของกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก จนถึงปัจจุบันรวมจำนวนทั้งหมด สิบเอ็ด กลุ่ม และประสบความสำเร็จในการประกอบอาชีพ ไม่มีหนี้ค้างชำระ คณะทำงานกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีตำบลห้วยโป่ง คณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ได้ผลักดันให้เข้าสู่สินค้าโอท็อปของอำเภอโคกสำโรง วัตถุประสงค์ เพื่อส่งเสริมสนับสนุนในกลุ่มการทำด้ามไม้ลายและไม้กวาดดอกหญ้าให้มีโอกาสในการเข้าถึงแหล่งเงินทุน เพื่อสร้างรายได้ สร้างงาน สร้างอาชีพ เพื่อส่งเสริมการแก้ไขปัญหาของกลุ่ม เพื่อส่งเสริมการอนุรักษ์ภูมิปัญญาท้องถิ่น และรักษาอัตลักษณ์ของการของผลิตภัณฑ์ในท้องถิ่นไว้ เพื่อต่อยอดอาชีพจากอาชีพที่ทำให้ให้มีช่องทางสร้างรายได้เพิ่มขึ้น ระยะเวลาการดำเนินงาน ตั้งแต่เดือนมกราคม พศสองพันห้าร้อยห้าสิบหก ถึงเดือนเมษายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วิธีการขั้นตอนการดำเนินงาน ให้ศึกษาทำความเข้าใจในระเบียบต่างๆ ของกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ทำความแล้วประชาสัมพันธ์สร้างความรู้ความเข้าใจ เรื่องกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีให้กับสมาชิก เพื่อให้สมาชิกทำความเข้าใจ และเป็นที่ปรึกษาให้แก่กลุ่มด้ามไม้ลายและไม้กวาดดอกหญ้า ในการเขียนเสนอโครงการต่อคณะกรรมการการกลั่นกรองและติดตามการดำเนินงานกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีอำเภอโคกสำโรง ลงพื้นที่ตรวจสอบ พิจารณา กลั่นกรอง และอนุมัติโครงการ เพื่อพิจารณาเห็นชอบเบื้องต้น เสนอโครงการต่อคณะอนุกรรมการกลั่นกรองและติดตามการดำเนินงานกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีอำเภอโคกสำโรง ติดตามการดำเนินงานโครงการหลังผ่านการอนุมัติจากคณะอนุกรรมการบริหารกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีระดับจังหวัด คณะทำงานร่วมกับกลุ่มจัดตั้งเครือข่ายเพื่อติดต่อประสานงานและนำข้อมูลการประกอบอาชีพมาแก้ไขปัญหาอุปสรรคร่วมกัน และด้านการตลาด ให้เป็นมาตรฐานเดียวกัน ผลลัพธ์เชิงปริมาณ สมาชิกในกลุ่มทำให้ไม้กวาดดอกหญ้าและด้ามไม้กวาด มีรายได้เพิ่มขึ้นเดือนละ เจ็ดพัน บาทต่อคน เชิงคุณภาพ สมาชิกมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น และเข้าถึงแหล่งเงินทุนสำหรับลงทุนเพื่อพัฒนาอาชีพ มีรายได้เพิ่มขึ้น สามารถนำไปใช้หนี้นอกระบบได้ สมาชิกในกลุ่มสามารถชำระหนี้ได้ตรงตามกำหนดไม่มีหนี้ค้างชำระ ชาวบ้านในตำบลห้วยโป่งสามารถอนุรักษ์ภูมิปัญญาท้องถิ่นไว้ให้คงอยู่ตลอดไป การต่อยอดความสำเร็จของงาน กลุ่มสตรีได้รับการสนับสนุนด้านเงินทุนหมุนเวียน จากกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ประสบความสำเร็จในการประกอบอาชีพ และได้มีการรวบรวมกลุ่มการทำไม้ลายและไม้กวาดดอกหญ้า จนทำให้มีรายได้เสริมตลอดปี สามารถทำเป็นอาชีพหลักได้ และพัฒนาเป็นสินค้าโอท็อปของตำบลห้วยโป่งต่อไป ประชาสัมพันธ์ในการรับสมัครสมาชิกคนธรรมดาเพิ่ม สนับสนุนให้กลุ่มสมาชิกได้รับเงินสนับสนุนเงินทุนหมุนเวียนและเงินทุนอุดหนุนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อย่างละ ห้า โครงการ ติดตามและสนับสนุนให้คำปรึกษาสมาชิกไม่ให้เกิดปัญหาค้างชำระหนี้ ประชุมคณะทำงานขับเคลื่อนตำบลห้วยโป่ง อย่างน้อยเดือนละหนึ่งครั้ง ในนามของคณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีตำบลห้วยโป่ง จะทำหน้าที่เป็นสื่อกลาง ประชาสัมพันธ์ ทำความเข้าใจเกี่ยวกับกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ให้กับสตรีในชุมชนตำบลห้วยโป่ง เพื่อให้เข้าถึงแหล่งเงินทุน พัฒนาอาชีพสร้างรายได้ต่อไป ขอบคุณค่ะ